หนูตัวเดียวกับเสือกยิงบ่ถึก
สิมานะได้บ่ได้จับนมเมียให้เนาะ
ข้าวอีกแล้ว
แก่ข้าวในจังหน่อยครับ
ตับดอกตับตัวเดียวบ่น่ะ
เออ
โอ้หนูกินเหล้าลายแล้วนี่ตับแข็ง
เอายังบ่ลุกบ่หัวหน้า หมู่เขาลุกบ่ได้เลยครับพี่น้องผมตกป่าหาอยู่หากินครับมื้อนี้พามาหากินข้าวป่าพามาหากินอ่อมดึกครับ เฮาเน้นบรรยากาศเน้นพ่อได้กินครับมื้อนี้บ่ได้เน้นหลาย อุปกรณ์ของเฮาก็นี่ครับ พามาสั่นตอกครับมื้อนี้ อุปกรณ์นี่ครับตอกเต็มกระบัง ผาครับผม นี่ขาดบ่ได้แนวแกะ <laughs> มาเบิ่งผลงานครับนี่ครับ ฝีมือเสร็จกับ มาเบิ่งผลงานครับผมหอยตักตอนโอ้ยหางบักใหญ่ อุ้ย หกคนนี่กินบ่เบิดครับมื้อนี้ฮะมีแต่บักใหญ่
เออ
เพื่อนประมาณเลยเมียต่อยเมียได้ไหม
เอามาอย่างนี้ลงไปก็เห็นหนูได้ยิงหนูตัวเดียวกับเสือกยิงบ่ถึก
สิมานะได้บ่ได้จับนมเมียให้เนาะ
เดี๋ยวมันก็จับ
สิเมียนตัวที่
เห็นว่าบ่เคฮะกูมื้อนี้มีคำเว้าได้
โอ้ย
ท่อน
ลูกโผ
ตะกี้พาอายเพราะเรื่องผู้สาว
เอาละฝันเอานี่
มื้อนี้ก็ไป
มันข้าวนะ
บ้านแท้สลา
โอ้ย
ข้าวอีกแล้ว
แก่ข้าวในจังหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวเบิด
หวาย
ผู้ใดลิ้นเบิดผู้นั้นเด้อไปซื้อ
โอ้โหขอคนที่ยิงจกยิงมาเลย
เขาปีลานดึกกว่านี้เนาะลานอยู่นี่
ไปสูบเป็นเส้นปะนั้น
โอ้ย
เดี๋ยวสุดปานนั้นเสียบ่ได้แม่นได้แต่ตังค์นะบ่ได้เห็นอยู่นี่อยู่โรงพยาบาลพุ่นแล้ว
เอาไปขายในโรงงานฮะเอาไปอัน30เอ็ดฮะจะขายอยู่10
เก็บปลาไก่
น้องเบิ่ง
เทียมเว้าก็เว้าง่ายอยู่ตรงเทิงฟ้าพุ่นเด้อ
จะพ่อจะปั่นกันได้
พี่ลึกแท้คำเว้าฮะมันบ่ได้ง้อคนเลยได้
ผลึกอยู่ได้ค่อยไปถามซื้อยางนี่นะค่อยไปส่งของค่อยไปแวะซื้อยาง มีสำเห็นนั่นแหละครับ
<laughs>
จากร้านเลยค่อย
เฮาจะคิด
อ๋อตับนะผู้ใดตาข้อนี่ตอนนี้นี่เฮงในเรื่องที่เขาปากลบนี่
มาจองเด้อ
ตับดอกตับตัวเดียวบ่น่ะ
เออ
เอาโอ้ยสองแล้วนี่
ไม่ว่า หามันคือตีเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวนะฮะ
เออแต่มันสองตับนะ
โยหนูกินเหล้าลายแล้วนี่ตับแข็ง
ไปไปบัดนี้
มาครับมา
ยึดกุญแจแล้ว
กินข้าวด้วยกันครับ
บ่ลงบ่
อ้อมหนูอ้อมหนู
ให้บาทนี่
เออเอาไว้หั่นละ
อ้อมหนูอ้อมดึก
บัดมันชุบไปจากมือ
โอ้ยคนฮอนฮอนฮอน
ไม่เห็นเรา
เขาสุ่มใส่ไปเลย
ฮอนฮอน
โอ้บ่หมดเลยนี่
โอ้ยเฮียหามือเอ้ยกูเสียดายวะ
อย่าได้ปั่นเพิ่นเลย
มาแม่
มาไม่สิฮะนี่
มาแม่
มานี่
โอ้ ย
โอ้ย
เดี๋ยวมาโอยมาเอย
ตอนนี้ก็ทำการซุกเรียบร้อย
ใส่หมวก
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับ อ่อมดึกอ่อมดึก ปลายฤดูนะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็น
ปิดฤดู
ปิดฤดู
โอ้ส่งท้ายซะ
ส่งท้ายส่งท้ายส่งท้าย
ส่งท้ายซะคันเซาปิดฤดูนี่ห้ามไปอีกได้
เห็ดปูเนี่ยจังหน่อยครับเห็ดปูกัน
ส่งท้ายอันร่วมกุ้ม
ยังบุขบจักเด้อ
เอาขวดมันเอาขวดเตะความระเบ้อ
โทษ ตักมีไปยังไงฮะ
โอ้เจอตับ
ปอนมันตัวได้มันได้
จังจังจัง
มาหมายนี่ยังไง
ตับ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 
ปลากระป๋องขึ้นไปนั่งอยู่ไก่เท่
ดีผมคิดเปลี่ยนใจ
ซ้อกินเลย
เปลี่ยนใจว่าอันนี่จีแล้วไปขี่หมายแต่ว่าสั้นนั้นแต่ว่าสั้นนั้น ไม่ได้มาหมายนี่ไปหมายนั่นเลย
ว่าสิสดฮ้อนๆไปเย็นซ้ำเลย
เย็นก้อนบ่
นั่งโคตรงาบเลย
หมายนั้นค่อยไปขี่มาแล้ว
เดี๋ยวมันซิเมื่อก่อนให้มันกินก่อน
พี่
มาครับมา
กุญแจอยู่ในมือ
น้ำกันครับน้ำกันน้ำกันแซ่บแซ่บแซ่บ ลูกพี่เลยลูกพี่ตัวเลยนี่
เฮ้ย
ลูกพี่พุทธตัวเนี่ย มาเจ้าจะเข้าทางไหนฮะ ย่างหนอยู่เลย
ได้แล้วค่อยว่าหวานอยู่บ้านนี่เด้
เมื่อแก้แล้วจะมาโอ้ย
เขามีเต็มเดียว แบ่งกับเราเด้อ
โอ้ยหนูก็อิ่มแล้วเนี่ย
มาเพชรบ่มือเจ้
บไดมี
หางไหมเนี่ย เดี๋ยวกินเดี๋ยวจับมันนะมันมึน
บ่เคย
มึนคือหนูเนี่ยวะ
บ่เคยมีดอกอันกินเหลือแต่ละเทื่อ
อยู่แต่ถ้วยกับจาน
มื้อนะพุธอัน
มาครับมา
พ้นไปก็จะแต่เหลือบ่
ยังค่อยหา
อ้อมดึกอ้อมดึก
สอง
พระเจ้าน่ะเอาไป
ยัง
เอาขึ้นเหยือดเหยือดแก ขึ้นเหยือดแก
ก็มีนิดหน่อย
ดูสถานเร็วไปใจ
ก็ร้องคาราโอเกะดังเลยวันนี้ไฟกวนตีนค่อยจอดรถตบเลย
จูบดากเลยดิ จูบดากเลยดิ
จบก้นใช่เดี๋ยวแล้วมันนี่มันนี่
เออจูบดากมาเลยดิดูดูดู
ยืดมาก้นอยู่แล้ว
เที่ยวเรา มันยาว
มาครับมา อ้อมดึกอ้อมดึก
คาราโอเกะได้มันทางดึก
ด่าเรื่องเนาะเข่าสุกบ่ทันแต่ละ
ๆเบิ้ลหมดเลยเนี่ยเอาเบิ้ลกับเบิ้ล
ข้าวโพด
ยกตตีพันเบ้าเข้ามาเลย
แป้งไว้เลยได้ ซูนใส่อาลู
เอาแต่ปีกัน
อันอื่นเอาขึ้นครบเบิดไอ้หลุด
คือครับถือว่าไปใจ
จนเขาซื้อน้ำแกงมาผัดปฏิมาผลึกทิพเขา
ปากคืนแล้วเอาถ่านมา ทางว่าจะมาใส่ปลาแทง
นี่แก
มึงเอ้ยความมันเบิ่งกับมันกินทาง โยน้ำมันคือแห้ง
สมพุทธเมือแล้วบ่ หรือยังอยู่ในเมืองอยู่
ยังเป็นพักแล้วมั้งป่านนี้
อ๋อ สุเพิ่นมาละ
บ่เมือง่ายดอก
คือเขาอยู่บรรทัดอยู่บ่
อยู่ในเมือง
เผลอๆ เข้างานกาชาดอีกฮะ
เสียเงิน
มันไผมา
เสียจักบาทมันไปงานกาชาด
บ่มีไผมา
บ้า คอยไปเอามาม่ามาห้าห่อ
นั่นละเสียจักบาท
บ่ได้เลย ยนต์รถเก๋งมาสิ
เรียบร้อยครับผม อิ่มแล้วก็ดังไฟ เอ้า ยังบ่ลุกบ่หัวหน้า <laughs> หมู่เขาลุกมาเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห คือบ่กินตัวนี้
ยังว่าสิกินตัวนี้แล้ว
โอ้ย หมู่เขาอิ่มหมดแล้ว โอ้ย ยังนั่งอยู่
ได้อยู่คู่มื้อเนี่ย
เรียบร้อยครับผม กินข้าวอิ่มกันแล้ว ประชุมเพลิงครับ <laughs> กำลังสิแยกย้าย เอ้า ติดตามคลิปหน้าครับผม
<laughs>